ทีมชาติโมร็อกโก ทีมฟอร์มแรงที่สามารถเอาชนะทีมแกร่งอย่างสเปนและโปรตุเกสได้ จนสามารถจบอันดับ สี่ ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์ คือทีมชาติที่คว้าคะแนน FIFA Ranking ไปได้เยอะที่สุด จากการจัดอันดับในรอบนี้ เก็บไปได้ถึง หนึ่งร้อยแปดจุดแปดห้า คะแนน ขึ้นจากอันดับที่ ยี่สิบสอง ของโลก มาอยู่อันดับที่ สิบเอ็ด ของโลก โดยดาวเด่นในทีมชุดนี้ประกอบไปด้วย กองกลางตัวเก่ง ซอฟยาน อัมราบัต กองกลางจากสโมสรฟิออเรนติน่า นูสแซร์ มาซาอุย กองหลังจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิก อัซเซดีน อูนาไฮ กองกลางจากสโมสรอองเช่ ฮาคิม ซีเยค กองหน้าตัวเก่งจากสโมสรเชลซี อัชราฟ ฮาคิมี่ แบ็คขวาตัวเก่งจากสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมง